สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะแวะมานั่งคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของกระเป๋าของแบรนด์ที่ชื่อว่า Sea to Summit นะครับ แล้วก็จะแวะมาอัปเดตสถานการณ์ของประเทศไทยนะครับ ในช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดตอนนี้เนี่ยว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เทรนด์ตอนนี้ที่ทุกคนกำลังพูดถึงเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ในมุมมองผมนะ สำหรับกระเป๋าใบนี้นะครับ ผมได้มานานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ ในเซตที่เป็นของดำผมไปย้อนอ่านดู message ข้อความนะครับ มีเพื่อนๆเนี่ยถามถึงกระเป๋าใบนี้เนี่ยเยอะมากนะครับ หลายคนเนี่ยไปซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าซื้อมาเนี่ยเป็นคนละรุ่นกับที่ผมรีวิวนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเจาะรายละเอียดเลยว่ารุ่นที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะมี detail ที่แตกต่างกัน คือของ Sea to Summit เนี่ยเขาจะมีกระเป๋าในลักษณะแบบนี้นะครับ หลายรุ่น อาจจะมีที่เล็กกว่า แล้วก็มีฟังก์ชันที่น้อยกว่า ราคาก็จะย่อมเยาวกว่านะครับใบนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก่อนที่ Emporium จะปิดในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยผมจำได้ว่าผมเคยไปเดินดูนะครับ Sea to Summit เนี่ยอยู่ที่บริเวณพวกแผนกที่เขาขายพวกอุปกรณ์กีฬานะครับ พวกอุปกรณ์เดินทางนะครับ อยู่ในมุมโซนหนึ่งของในบริเวณฝั่งที่เรียกว่าเป็นฝั่งของ Emporium นะครับ แต่จริงๆ Sea to Summit เนี่ยเขามีจำหน่ายที่ร้านแทงนะครับ ก็คือเป็นร้านที่ขายพวกอุปกรณ์เดินป่า จะมีอยู่ที่ Emporium มีอยู่ที่ Central World แล้วก็ที่เมกะบางนานะครับ แต่จริงๆ เพื่อนๆ สามารถที่จะแบบหาข้อมูลแล้วก็ซื้อใน Lazada ได้นะครับ ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่มีชื่อเสียงในเรื่องของอุปกรณ์เดินป่าระดับโลกนะครับ ใครที่ตั้งแคมป์บ่อยๆ จะรู้ว่าของของยี่ห้อนี้เนี่ยคือดีมาก แล้วก็มีความทนทานมากนะครับเขามีทุกอย่างเลยนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนฟองน้ำระบายอากาศนะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไนลอนที่มีความเหนียว แล้วก็มีความทนทานมากนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานแบบสมบุกสมบันนะครับ ตอนช่วงที่ผมซื้อมาเนี่ยหลายปีมากๆแล้ว แล้วก็ลูกชายของลูกค้าผมเนี่ยก็ซื้อตามนะครับ แล้วก็เอาไปออกค่ายไปเข้าแคมป์อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหา แล้วก็ชอบฟังก์ชันการใช้งานมากๆ เพราะว่าเขามีความบางมากนะครับ บางครั้งเราต้องการจะเป็นกระเป๋าลับที่ซ่อนไว้อยู่ในแจ็คเก็ตเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็สะดวกมากนะครับ คือมีความบางแล้วก็มีความเหนียวทนทานนะครับ ฟังก์ชันแรกที่ผมชอบจะเป็นฟังก์ชันซิปทางด้านบนนะครับ ซิปลื่นนะครับ แล้วก็จะมีความจุที่ค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับ ความจุของเขาเนี่ยคือจะเต็มพื้นที่ของฝาปิดเลย ใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมลองเอาบัตรให้ดูนะครับ สมมุติว่าเป็นบัตรรถไฟฟ้าแบบนี้เราสามารถที่จะใส่บัตรเข้าไปได้เลย หรือว่าบางครั้งครับ เวลาที่เราได้เงินทอนมาเป็นเศษสตางค์อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะพับแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ก็มีความสะดวกมาก แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะเลือกใส่เป็นเศษสตางค์แทนนะครับ ก็คือสามารถที่จะใส่เป็นเหมือนกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆหนึ่งใบ ในช่องตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะใช้ช่องนี้สำหรับใส่พวกเศษสตางค์หรือว่าเงินทอนนะครับ เวลาที่เราแบบรีบๆ ก็สามารถที่จะรูดซิปทางด้านบนได้ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ชอบที่สุดของกระเป๋าใบนี้นะครับ ฟังก์ชันที่สองก็คือใช้แทนเป็นกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะครับ สมมุติว่าอยากจะได้กระเป๋าสตางค์แต่ว่าอยากจะได้กระเป๋าสตางค์ที่สะพายข้างได้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บสายเขาไปข้างในได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดช่องตรงนี้นะครับ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ทางด้านในนะครับเขาจะเขียนว่า traveling light นะครับ เนี่ยแล้วก็เป็น next wallet นะครับ เป็นกระเป๋าห้อยคอ ใบนี้เขามีมานานมากนะครับ ตั้งแต่สมัยที่แบบกระเป๋าห้อยคอเนี่ยยังไม่ได้รับความนิยมนะครับ นี่ก็สามารถที่จะขยายได้เยอะ สมมุติผมจะลองใส่สตังค์นะครับ ใส่แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยทุกอย่างเนี่ยจุเงินได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยใส่พาสปอร์ตก็ได้นะครับ เวลาที่เราเดินทางเนี่ยครบเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็รูดซิปปิดนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดฝาแฟลปตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ซิปทางด้านบนกับทางด้านข้างได้เลยนะครับ แล้วก็ twist ออกมาในลักษณะแบบนี้ ก็ค่อนข้างสะดวกมากครับในการใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเอากุญแจเนี่ยใส่ไว้ในช่องนี้เลยนะครับ เพื่อให้สะดวกในการใช้งานนะครับ คือใช้แทนกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนฟังก์ชันที่อยู่ทางด้านในนะครับ เขาก็จะเปิดเป็นแบบเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกนะครับ จะมีช่องหนึ่งที่ลึกนะครับ แล้วก็จะมีอีกสองช่องนะครับที่มีความลึกพอสมควร ช่องหน้าของเขาเนี่ยนะครับลึกขนาดไหน คือลึกไปจนสุดเลยเห็นไหมครับ ลึกไปจนสุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใส่เป็นพวก power bank ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะใส่เป็นข้าวของอื่นๆ เดี๋ยวผมลองเอา power bank อันเล็กแบบนี้นะครับ ใส่ไปให้ดูถึงความลึกของเขา คือสามารถที่จะใส่ไปจนสุดแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็สะดวกมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาบัตรต่างๆเนี่ยนะครับ ใส่เอาไว้ในช่องทางด้านบนแบบนี้ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ลึกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะลึกไม่มาก พอใส่ออกไปแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราสามารถที่จะดึงบัตรที่สำคัญออกมาได้นะครับ แล้วเราก็จะเหลือช่อง main pocket ตรงนี้นะครับ เอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ หรือว่าใส่พาสปอร์ต ใส่ตั๋วเครื่องบินนะครับ ใส่เอกสารสำคัญต่างๆเนี่ยสามารถที่จะใส่ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็นถุงแบบไปช้อปปิ้งนะครับ เวลาที่ไป เซเว่นอีเลฟเว่น เราจะเอาพกถุงไปเองก็สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ นี่ก็จะได้กระเป๋าที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด มีความเบานะครับ นี่แล้วก็สายเนี่ยจะเป็นแบบ slim นะครับที่มีความเหนียวและทนทานมาก สายของเขาเนี่ยจะมีฟังก์ชันนะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะปรับสายของเขาได้นะครับ ให้สั้นให้ยาวเนี่ยก็จะใช้เทคนิคตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บซ่อนเอาไว้ทางด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา เราก็สามารถที่จะปรับระดับของสายได้นะครับ เรื่อง detail ว่าสายยาวเท่าไหร่ แล้วก็ขนาดเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้ทางด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสะดวก หรือเรามีความรู้สึกว่าไม่อยากจะใช้เป็นกระเป๋าสะพายข้าง เราอยากจะใช้กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าแบ่ง ในกระเป๋าใหญ่นะครับหรือว่าใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถือเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับในการที่จะแบบจ่ายสตางค์นู่นนี่นั่นได้เลยนะครับก็เรียกว่าเป็นใบเดียวที่แบบจบนะครับแล้วก็เท่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนะครับ เวลาที่สะพาย Sea to Summit เนี่ยผมจะมีความรู้สึกหล่อจะมีความรู้สึกว่าไม่เหมือนกับเวลาที่เราใช้มูจินะครับมูจิเนี่ยจะให้อารมณ์ที่มีความถ่อมตัวมีความมินิมอลนะครับมีความมีความเป็น monotone มากนะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้เนี่ยอาจจะเจอคนที่ใช้มูจิเหมือนเราเต็มไปหมดนะครับแต่เวลาที่หยิบตัว Sea to Summit มาใช้เนี่ยด้วยราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างเฉพาะนะครับคือต้องเป็นเฉพาะกลุ่มหรือเป็นคนที่รู้จักหรือค้นหาหรือชื่นชอบเนี่ยถึงจะเลือกใช้แบรนด์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ผมใช้มาเนี่ยผมยังไม่เคย เดินทางขึ้นรถไฟฟ้าหรือเดินห้างสรรพสินค้าแล้วเจอคนใช้กระเป๋ารุ่นนี้เลยนะครับก็เรียกว่ามีความ unique พอสมควรนะครับจ่ายไป หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ไม่ต้องซ้ำใครเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่วันไหนที่แบบพกของไม่เยอะนะครับก็สามารถที่ใช้กระเป๋าใบนี้แทนกระเป๋าสตางค์ได้เลยแล้วจริงๆผมมองว่ามันเป็นเหมือน everyday use ได้เลยนะครับคือสามารถที่จะใช้ทุกวันได้เลยแล้วโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดฝาแฟลปเพราะว่าเรามีซิปทางด้านข้างนะครับทางด้านด้านข้างแล้วก็ทางด้านบนแบบนี้ก็คือค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับแล้วก็อาจจะใช้เป็นกระเป๋าแบ่งในกระเป๋าใบใหญ่ก็ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะใส่เป็นพวกอุปกรณ์แกดเจิตต่างๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาใส่สตางค์แบบที่ผมใช้ก็ได้นะครับก็เป็นใบหนึ่งที่อยู่กับผมมานานนะครับแล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะขายเพราะว่าชอบนะครับแล้วก็รู้สึกเท่ครับเนี่ยเวลาที่หยิบมาใช้นะแต่งตัวแบบเรียบๆครับเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแล้วก็สะพายเนี้ยก็จบเลยนะครับแล้วอยากจะ styling ผมก็แค่ใช้พวกเป็นตัว AirPods Case อย่างเงี้ยครับสะพายคู่กันมันก็ทำให้เวลาที่เราสะพายแล้วเนี่ยดูดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะฟังเพลงฟัง YouTube ฟัง Podcast ได้เลยจากตัวเอ่อ AirPods ตัวนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แบบอยากจะแนะนำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะสั่งเนี่ยควรที่จะเช็ค detail ต่างๆถึงฟังก์ชันให้ดีนะครับเพราะว่าเขาจะมีรุ่นที่หน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้แต่ว่าอาจจะมีขนาดที่เล็กกว่านี้นะครับเพราะมีเพื่อนๆสั่งมาแล้วแล้วก็ไลน์มาถามเป็นการส่วนตัวนะครับว่าเอ๊ะเป็นของแท้หรือเปล่าทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับคือผมก็ไปเช็คในอินเทอร์เน็ตก็ได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วคือเขามีแบบนี้หลายรุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นที่ผมใช้นะ นี่ อาจจะมีรุ่นที่ใหม่และทันสมัยกว่านี้นะครับในการแบบป้องกันการ <coughs> เรียกว่า skimming ของบัตรเครดิตนะครับอันนั้นก็ต้องไปเช็คข้อมูลกันให้ดีนะครับสำหรับ Sea to Summit เนี่ยผมเคยรีวิวเป็นตัว เอ่อ Airlight เทานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบผ้าขนหนูผืนเล็กนะ ผมจำราคาไม่ได้น่าจะประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ คือมีเพื่อนๆเคยถามว่าระหว่างของ Sea to Summit กับ Cocoon เนี่ยที่เป็น ผ้าขนหนูแบบ slim นะครับ แบบ super slim เนี่ยแบรนด์ไหนดีกว่ากัน จริงๆคือดีทั้งคู่นะครับ แต่ตอนนี้หลังจากที่ผมใช้มาสักระยะหนึ่งเนี่ยผมชอบของ Cocoon มากกว่า หลังจากที่เราซักไปหลายๆรอบนะครับ ผมว่าของ Cocoon เนี่ยมีคุณสมบัติที่เสถียรกว่านะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับ เป็นแบบเวอร์ชั่นอันเล็กนะครับ เนี่ย ก็ผืนเล็กแค่นี้นะครับ ใช้ในยามจำเป็นเนี่ยจริงๆแล้วสามารถที่จะซับน้ำแล้วก็สามารถที่จะเช็ดตัวเราทั้งตัวได้นะครับ แล้วก็สะบัดสะบัดแล้วก็แห้งๆนะครับ แป๊บเดียวนะครับ จริงๆสามารถที่จะแบบเพียงพอในยามฉุกเฉิน เวลาที่เราจำเป็นต้องเช็ดตัวเวลาไปเข้าแคมป์หรือว่าไปฟิตเนสแล้วเราลืมลืมเอาผ้าเช็ดตัวไป หรือว่าไม่อยากจะเอาผ้าขนหนูผืนใหญ่ไป ก็เรียกว่าพอช่วยได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ซึ่งเป็นไซส์ที่เล็กที่สุดนะครับ นี่ก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้ฟังนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าช่วงนี้ควรจะอ่านหนังสือแนวไหนดีนะครับ จริงๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชีวิตผมเนี่ยผมจะชอบอ่านหนังสือพวก how to นะครับ เพื่อที่จะเป็นเรียกว่าเป็นการสร้างคลังข้อมูล ฐานข้อมูล แล้วก็เป็นการจัดชุดความรู้ที่ตัวเองสนใจนะครับ แต่ในช่วงนี้ผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสดีที่จะอ่านพวกนวนิยายนะ เพราะว่า นิยายแต่ละเล่มเนี่ยครับอ่ะผมให้ดูสมมติอย่าง Origin ของ Dan Brown เนี่ยคือหนามากครับ แล้วก็เวลาที่เราอ่านเข้าไปเนี่ยเราจะเข้าไปดำดิ่งเหมือนเวลาที่เราดูแบบพวก Netflix เลยครับ แล้วเรามีเวลาที่จะแบบ enjoy ทั้งวันนะพวกหนังสือนวนิยายแบบนี้เป็นอะไรที่แบบสนุกมากนะครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ ผมเองเป็นเป็นแฟนคลับของ Dan Brown มากนะครับ แล้วก็ถ้าให้เลือกเอ่อนิยายแค่เล่มเดียวในโลกนี้นะครับ ผมจะเลือกเล่มก่อนหน้านี้เขาชื่อว่า The Lost Symbol ก็คือสารลับที่สาบสูญนะครับ เป็นเล่มที่ผมชอบที่สุดละนะครับ ในเรื่องของความลึกลับการถอดรหัสนะครับ แล้วก็เค้าโครงของเรื่องที่อ่านไปแล้วมีความสนุก มีความขนลุก มีความลึกลับซับซ้อนนะครับ แล้วก็อ้างอิงจากสถานที่ที่มีอยู่อยู่จริงนะครับ ก็เป็นก็เป็นแบบหนังสือเล่มหนึ่งที่แนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อ Origin นะครับ แล้วคืนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมเนี่ยรีวิวเสร็จนะ ผมก็จะดู Netflix ครับ ก็จะเป็นเรื่องอาจจะชื่อเรื่องน่ากลัวนิดนึงนะครับ ชื่อเรื่องโลกันตนรกนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่ดู Netflix เนี่ยจะได้นั่งดูไปด้วยกันในคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ของ Dan Brown นี่นะครับ ที่เขาจะมีศาสตราจารย์แลงดอนเนี่ยในการที่จะแบบ คลายปมต่างๆนะครับ ก็เป็นเป็นหนังสือแล้วก็เป็นนิยายที่ผมชอบมากนะครับ ก็แนะนำนะครับ ลองหาดูในงานเขียนของ Dan Brown นะครับ สำหรับสถานการณ์โควิดในประเทศไทยตอนนี้นะ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็ <coughs> ถ้าเป็นแบบ stay home เนี่ยน่าจะปรับตัวได้แล้วนะครับ อย่างของผมเองผมก็เริ่มคุ้นชินกับการอยู่บ้านนะครับ แต่จริงๆมีประเด็นหนึ่งวันนี้ที่คุยกับลูกค้านะครับว่า เอ๊ะ หลายๆคนเนี่ยก็ล้างมือเป็นอย่างดีนะครับ มี social distancing การเว้นระยะห่างที่ดีนะครับ ใส่หน้ากากป้องกันอย่างดีนะครับ แล้วก็ไม่ออกไปในที่พลุกพล่าน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอาบน้ำแล้วก็เช็ด อุปกรณ์ต่างๆอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่าทุกวันเนี่ยก็จะมีผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ droplets ก็คือพวก เอ่อ เรียกว่าน้ำลายละอองต่างๆนะครับ ที่คนที่มีเชื้ออยู่ข้างในเนี่ยครับ มีการแพร่ไปสู่คนอื่นๆนะครับ คราวนี้มันยังมีประเด็นประเด็นหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมากๆที่ผมคุยกับลูกค้าวันนี้เนี่ย เราคุยกันถึงเรื่อง food delivery นะครับ ตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ยแน่นอนว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยก็ต้องทำ food delivery กันแบบอย่างหนักหน่วงมากนะครับ ในการที่จะส่งอาหารต่างๆ แต่ตอนนี้ต้องเป็นช่วงที่ตัวอาหารเองเนี่ยก็ต้องมีความสะอาด มากๆนะครับ ทั้งกระบวนการการผลิต ทั้งกระบวนการแพ็กเกจต่างๆเนี่ยแล้วก็กระบวนการการจัดส่งนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่มีเชื้ออยู่ในตัวนะครับ ผมเองผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นโควิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทุกคนก็คงมีความรู้สึกเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราติดโควิดหรือเปล่านะครับ คงเป็นความรู้สึกเดียวกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ผมว่าทุกคนก็คงมีความรู้สึกแบบนี้ จะแสดงอาการหรือไม่แสดงอาการเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคิดกับลูกค้าเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครที่จะทำพวก Food Delivery นะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะต้องโชว์ในเรื่องของความสะอาด ในเรื่องของกระบวนการการผลิตนะครับ การแพ็คสินค้าแล้วก็การจัดส่งพอสมควรนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเอ่อเชื้อโรคเนี่ยจะไปอยู่ในอาหารที่อยู่ใน Food Delivery หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีโอกาสที่เราจะสามารถปรุงอาหารด้วยตัวเอง แล้วก็เลือกอาหารที่ปรุงสุกนะครับ แล้วก็ทานแบบสดๆร้อนๆเลยเนี่ยก็น่าจะปลอดภัยที่สุด น่าจะเซฟที่สุดในช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยเพิ่งพูดคุยกับลูกค้าในวันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำงานเลยครับ แล้วก็อยู่บ้านทุกวันนะครับ มีเพื่อนๆเนี่ยถามว่าอยากจะดูว่ารูทีนแต่ละวันผมทำอะไรบ้างนะครับ ผมก็ทำความสะอาดห้องนะครับ ทุกวันเลย แล้วก็ซ้อมเปียโนนะครับ ดู YouTube ในช่องที่อยากดู แล้วก็ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เนี่ยครับทำคลิป YouTube นะครับ แล้วก็ศึกษาเรื่องที่ตัวเองอยากจะศึกษาในช่วงนี้นะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยก็ให้เวลากับการนอนครับ ได้นอนอย่างเต็มที่มากๆในทุกๆวันนะครับ แล้วก็เรียกว่าไม่ต้องดิ้นรนในการตื่นไปทำงาน แล้วก็มอนิเตอร์ข่าวนะครับ ในทุกวันเนี่ยผมก็จะดูข่าวทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศ แล้วก็ดูข่าวสารจากเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทั่วโลกนะครับ ที่จะมาอัปเดตในแต่ละประเทศว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ บางครั้งผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนนะครับ คืออยากจะมีสุขภาพที่ดี อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี แต่สิ่งที่มนุษย์กำลังทุกข์มากที่สุดในตอนนี้คือ ระบบของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของอนาคตของแต่ละคน มันก็ทำให้ผมได้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยสร้างระบบเศรษฐกิจขึ้นมานะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมาแต่สุดท้ายเนี่ยระบบเศรษฐกิจเหล่านี้มันก็กลับมาทำร้ายมนุษย์เองนะครับหลายคนอยากหยุดอยู่บ้านมากๆแต่หยุดไม่ได้เพราะว่ายังต้องไปทำงานหาเงินเลี้ยงชีพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากในการดำรงชีวิตแล้วก็ระบบเศรษฐกิจเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้หลายคนน่ะยังยังต้องทำงานอยู่ธุรกิจยังต้องดำเนินไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้หลายคนอาจจะแบบห่วงสุขภาพรักสุขภาพนะก็ยังต้องอดทนไปทำงานนะครับมันก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าคิดของมนุษย์มวลมนุษยชาตินะครับว่าระบบเศรษฐกิจที่เราสร้างมาเนี่ยมันควรที่จะช่วยทำให้มนุษย์ทุกคนในโลกนี้อยู่กันอย่างมีความสุขนะถ้าตอนนี้ทุกคนตัดปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็เหลือเฉพาะงานที่มีความจำเป็นในช่วงนี้นะครับที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับทุกคน แล้วทุกคนอยู่บ้านนะครับมี social distancing แล้วก็เรียกว่ารักษาสุขภาพกันเป็นอย่างดีเนี่ยผมเชื่อว่าสถานการณ์การระบาดเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคหรือวัคซีนเนี่ยต้องใช้เวลาในการผลิตอย่างแน่นอนช่วงนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือการยื้อเวลานะครับการถ่วงเวลาไปให้นานที่สุดซึ่งทุกคนก็ยังไม่รู้ครับว่าอีกสามเดือนข้างหน้าอีกหกเดือนข้างหน้านั้นจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่เราทุกคนทำได้ตอนนี้คือทำทุกวันเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วผมเชื่อว่าไอ้ดีที่สุดของทุกๆคนในแต่ละวันเนี่ยรวมๆกันเยอะๆเข้านะครับมันก็จะเป็นพลังนะครับให้ทุกคนสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับยังไงวิกฤตตรงนี้ถ้าเราไม่ตายซะก่อนนะผมว่าทุกคนเนี่ยผ่านไปได้แต่สิ่งที่ทุกคนจะเรียนรู้จากวิกฤตในครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรก็เป็นเรื่องเฉพาะของแต่ละคนนะครับว่าเออหลายคนเนี่ยอาจจะได้เรียนรู้ในเรื่องสถานการณ์แบบนี้ได้บางคนอาจจะมีโฮมจิมนะครับสร้างฟิตเนสที่บ้านหลายคนอาจจะมุ่งมั่นอยากจะมีเงินเก็บเยอะๆจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาในเรื่องของปัญหาธุรกิจในปัจจุบันนะครับหรือว่าธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ยคงจะมีเงินสำรองในการที่จะดูแลธุรกิจของตัวเองเนี่ยให้รอดแบบ หนึ่งถึงสอง ปีโดยที่ไม่ต้องมีรายได้เข้ามานะครับเพราะเราไม่รู้เลยครับเพื่อนๆว่าในอนาคตเนี่ยจะมีวิกฤตแบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าจะมีเชื้อโรคตัวใหม่เกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับอาจจะมีเชื้อโรคที่ซ่อนอยู่ตามขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะครับที่น้ำแข็งเขาค่อยๆละลายเนี่ยแล้วมันอาจจะกลายเป็นการระบาดที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้เราก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ในทุกวันนี้ก็คือทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับมีสติอยู่กับตัวเองแล้วก็ Enjoy กับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ทุกคนเนี่ยจะ enjoy ได้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องพยายามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็เราก็จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะครับ ยังไงผมจ๊อบ MARTINPHU ก็จะอยู่เป็นเพื่อนกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทุกๆวันก็จะมีคอนเทนต์มานั่งพูดคุยกันให้คลายเหงานะครับ เพราะว่าไม่ได้มีเพื่อนๆเนี่ยอยู่ห้องแค่คนเดียวแน่นอน ผมแล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับ ก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ